ตาไม่สวยอ่ะไปทำตาเหอะจะได้สวยขึ้นอะไรเงี้ย นี่ค่ะตาสองชั้นที่มายอยากได้นะคะ เป็นตาสองชั้นแบบธรรมชาติค่ะ ก็ปัญหาตาของมายนะคะ ก็คือสองชั้นหลบในค่ะ เวลาถ่ายรูปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่มีชั้นตาค่ะ ก็เลยอยากจะลองมาเปลี่ยนลุคให้ตัวเองให้ดูเป็นสาวหวานขึ้นโดยการมาทำตาสองชั้นค่ะ
ลืมตาจ้ามองพี่นะพี่ไม่ได้เก็บหนังให้นะเพราะมันไม่ได้ตัดหนังแต่พี่จะพยายามให้ชั้นตามันดูชัดเท่าที่หนูอยากได้หลับตานะอย่าบีบตานะเจ็บนิดนึงนะร้อนนิดนึงนะลูกนะนิดนึงนะ
หัวไหล่ซ้ายไว้นะจ๊ะ
กดวันแรกวันที่2จะช่วย1ลดบวมถ้าคนบางคนแบบเลือดซึมง่ายหรือว่า แผลยาวอะไรเงี้ยก็ช่วยห้ามเลือดไปด้วยเข้าใจไหมคะ ช่วยหลายอย่างลืมตาขึ้นมาให้เต็มที่เลยลูกลืมตาให้เต็มที่แล้วหนูมองตรงนี้ มองอันนี้เลยอันนี้ได้แล้วสวยแล้วตาเขาสวยด้วยแหละ ตาหนูสวยค่ะลูก <laughs> มันก็เลยสวย